แจ็คเป็นข่าวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยคอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอยแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกากอยมารังควานอามวยข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วยหอคอยอยู่เกาะ,ะกลางลำห้วยแจ็คมาถึงร้องโอไมกก็เ oh <my> จ้าหญิงคุณคงจำไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอดเออผมว่ายนะ้ำไม่เป็น กะกอยยิ้มหัวรักสักใจเจ้าหญิงเชิดหญิงทอนหายใจไล่ข่าบอยหนุนรีบกลับไปแจ็คเดินกลับพร้อมความปตาชัยแจ็กเรียนไหวน้ำยีสิบปีตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีลายบอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้จะไปช่วยม่วยิ้มยินดีคุณพระช่วยแจ็คช่วยด้วย แจ็คมาถึงตะกกโกน oh yeah ฟรีสตไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่หารู้ไม่ว่ามีจระเข้